ค่ะได้มีการเลือกครูโรงเรียนบ้านแวนโค้งอำเภอเชียงคำและผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ เข้ารับการคัดเลือกรางวัลพระราชทานครูเจ้าฟ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายรัฐพล นาราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการตามที่มูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีกำหนดให้ดำเนินการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และส่งรายชื่อครูที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกไปยังคณะกรรมการส่วนกลางภายในเดือนธันวาคม มีผู้ได้รับการเสนอชื่อ สาม ราย
ซึ่งคณะอนุกรรมการกลั่นกรองคุณสมบัติได้พิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติทั่วไป มีมติเห็นชอบให้เสนอชื่อสองราย ได้แก่นางมุกดาวิชา ครูโรงเรียนบ้านแวนโค้ง อำเภอเชียงคำ และนางวิลาวันสมฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา อำเภอจุน โดยครูทั้งสองท่านเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์เป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา เป็นที่ยอมรับสำหรับครูด้วยกันและลูกศิษย์ รวมทั้งประชาชนทั่วไปทั้งสองท่าน ถูกเสนอชื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยา เพื่อเข้ารับการคัดเลือกในส่วนกลางต่อไปค่ะ